สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมมารีวิว duke 250 นะครับคันนี้จะปล่อยออกแล้วนะครับเผื่อมีคนสนใจสไตล์ naked คันนี้รถผมใช้เองแล้วก็แต่งไปพอสมควรเลย เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ คันนี้เป็น duke 250 ของปี 2016 นะครับตัว ABS สิ่งที่แต่งไปแล้วก็มีอย่างแรกเลยก็ กระจกปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ ชุดท่อนี่ใหม่เลยปลายใหม่ มีจุกลดเสียงนะครับคอผมก็เดินจัดส่งเอง ท้ายสั้นนะครับ เปลี่ยนงาน service แล้วก็มีชุดคลัตช์ชุดแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ไส้กรองเปลี่ยนเรียบร้อย ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับเอาไปใช้งานยาวๆเลย นี่ครับ ดอกยังไม่หมด ครับ ชุดโซ่สเตอร์ของใหม่นะครับ โซ่ DID O-ring สเตอร์ก็สเตอร์ใหม่หน้าหลัง ก็หมดไปเยอะอยู่คันนี้ ครับเผื่อใครหารถทรง naked เท่ๆครับ สวยๆเลยรุ่นนี้ option เยอะโช้คหัวกลับด้วยโช้คหัวกลับ WP แท้มาจากโรงงานเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวดูรอบๆคัน คันนี้เปิดอยู่ 35,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ จริงๆก็จะขาย2คันนะครับ อันนี้อีกคันนึง นี้ Yamaha mt03 เล่มทะเบียนชุดโอนครบเหมือนกันรถพร้อมใช้นะครับ เครื่องดีทั้ง2คันเลยคันนี้เพิ่งได้มา ตัวนี้เป็น slip-on แล้วก็ปลายคาร์บอนแท้ นอกนั้นก็เดิมหมดครับคันนี้ไม่ 30,000ไม่ 30,000 เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังครับ คือนี้ใส่จุกลดเสียงนะครับถ้าถอดจุกลดเสียงนี่จะดังลั่นมากๆเลยมันสูบเดียว คันนี้ใช้งานดีนะครับเครื่องดี เพราะว่าไปวิ่งทริปมาแล้ว อันนี้ผมก็ใช้บ่อยคันนี้ผมใช้ประจำ ขายออกหาทุนไปสมทบเป็นอัพซีซีขึ้นมาอีกหน่อย คันนี้ 35,000 เอกสารครบ ยางรองโซ่ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อันนี้ service ให้หมดแล้วเอาไปใช้อย่างเดียวเลยอ๋อแล้วก็มีแบตเตอรี่ใหม่ด้วย แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยน service ไปหมดแล้วคันนี้ mt03 mt03 เปิดอยู่ 45,000 นะครับ ตัวนี้เป็นปี 15 เอกสารเล่มโอนครบเหมือนกัน คันนี้เป็นรถเดิม อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลย รถเดิมเลย เดิมมันก็จะมีเปลี่ยนแค่หม้อน้ำแต่ง เขาเปลี่ยนมา หม้อน้ำแต่งกับท่อผมเพิ่งเปลี่ยน ท่อเดิมปลายเดิมก็มีนะครับ เลือกได้จะเอาปลายเดิมก็ได้ ปลายเดิมก็มีอันนี้ปลายแต่งปลายคาร์บอนแท้ใส่ slip-on เฉยๆอันนี้เสียงไม่ดังนะครับคันนี้เสียงเงียบๆเลย นี่คือทรงเดิมทั้งคัน เปิดอยู่ 45 ถ้าเหมา2คันผมเอาแค่ 70,000 2คัน mt03 กับ duke 250 เนี่ย เอาแค่ 70,000 นะครับ ถ้าเอา2คันนะสำหรับพ่อค้าเผื่อสนใจ ไม่ดังนะครับท่อใบใหญ่ไม่ดังเลย เสียง นี้ test แล้วนะครับ ก็ ใช้งานปกติความร้อนปกติ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว ก็เอาไปใช้งานเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่นะ คันนี้มันไม่มีอะไรให้รีวิวเพราะว่ามันรถเดิมเลย เผื่อใครชอบทรงเดิม ปลายเดิมมีนะครับปลายเดิมมี นี่ เลือกได้เลือกได้ รถมีแต่สภาพสวยนะครับสองคัน สภาพสวยเลยไม่ต้องไปเก็บอะไร สีเดิมทั้งสองคันนะครับ สีไม่ได้เก็บส่วนไหนนะสีก็มาเดิมๆยังไงก็อย่างนั้นสติกเกอร์ก็ มากับเขาเลย เดิมทั้งสองคันเผื่อใครชอบนะครับทรงนี้KTM Duke 250 35,000 ราคาแยก Yamaha MT03 ราคา 45,000 นะครับแต่ถ้าเหมาสองคันก็ 70,000 ยกคู่ไป 70,000 นะครับ เป็นทุนไปอัพรุ่นใหม่ ก็ฝากด้วยนะครับฝากเพื่อนๆแชร์ไปด้วยเผื่อมีคนสนใจรถ รับประกันว่าพร้อมใช้เลยไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสองคันนะครับเอกสารก็ครบทั้งสองคันครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ